มาร์กหน้าค่ะ บอกได้เลยว่าตัวฟ้าเองอะได้ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทุกวันเนี่ยที่เรามาร์กหน้าเนี่ยมันเหมาะกับสภาพผิวของเราหรือเปล่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการมาร์กหน้าค่ะ บอกได้เลยว่าตัวฟ้าเองอะได้ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทุกวันเนี่ยที่เรามาร์กหน้าเนี่ยมันเหมาะกับสภาพผิวของเราหรือเปล่า เพื่อนๆคงคิดแบบฟ้าว่าหรืออาจจะไม่คิดแต่ว่าเนี่ยคิดเอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการมาร์กหน้านะคะ ว่าผิวแต่ละผิวเนี่ยเหมาะกับการมาร์กหน้าแบบไหน อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรไงก็ไปฟังกันดีกว่าจ้า เดี๋ยวฟ้าขอพูดประโยชน์ของการมาร์กหน้าก่อนละกันนะคะ การมาร์กหน้าเนี่ยเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าเราอ่ะดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ผิวเราดูแบบสดชื่น ดูเปล่งปลั่งดูอิ่มฟูใช่ไหมคะทำไมเราถึงต้องมาร์กหน้า เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยสภาพแวดล้อมภายนอกมลพิษต่างๆ ความเครียดหรือการกระทำของเราเองทำให้ผิวเราดูหมองคล้ำไม่สดชื่น ดูแบบไม่โอเค ดูโทรมเอาง่ายๆนะคะ ซึ่งการมาร์กหน้าเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีผิวที่ดูอิ่มฟู ดูมีชีวิตชีวา ดูแบบดูดีขึ้นได้นะคะทำให้ผิวหน้าเรานะคะ ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะคะทำให้ผิวหน้าเราดูแบบโอเคขึ้นและดูดีขึ้นเนาะซึ่งการมาร์กหน้าเนี่ยมีหลากหลายวิธีมาก แต่ก็ต้องเลือกนะคะ ให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุด แล้วการมาร์กหน้าแบบไหนอ่ะมันเหมาะกับตัวเรามากที่สุดเอาล่ะมาฟังกันดีกว่าจ้า คนผิวมันมีสิวเซียน มีรูขุมขนกว้างผิวหน้าไม่กระชับ มีแบบความมันส่วนเกินเยอะ ควรเลือกมาร์คที่มีส่วนผสมของโคลนเบสนะคะ ซึ่งมาร์คแบบเนี้ยมันสามารถปรับสมดุลให้กับผิวเราได้นะคะ และสามารถผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะ มีส่วนประกอบของ บี เอช เอ และ เอ เอช เอ หรือว่ามีส่วนประกอบของธรรมชาติ อย่างเช่น แตงกวา ชาเขียว ชา สารสกัดจากรำข้าวนะคะ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วยังมีคุณสมบัตินะคะในการแทรกตัวเข้าไปยับยั้งน้ำมันที่ผลิตน้ำมันส่วนเกินได้ด้วยนะคะ แล้วน้ำมันพวกเนี้ยมันค้างคาอยู่กับตามรูขุมขนของเราอะซึ่งทำให้ผิวหน้าเราอักเสบได้นะคะ และทำให้เกิดสิวได้ด้วยเนาะเป็นจุดเริ่มต้นของสิวเลยก็ว่าได้นะทุกคน ต่อไปค่ะทุกคนผิวแห้งและขาดความชุ่มชื้นนะคะ แน่นอนค่ะ ผิวแห้งต้องเลือกมาร์คที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวใช่ไหมคะ อย่างเช่น น้ำผึ้ง oil สาหร่าย ว่านหางจระเข้นะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราเนาะเออแล้วก็มีความรู้สึกว่ารู้สึกว่าผิวหน้ามันแบบกระจุกกระจิกเหลือเกินนะแบบผิวหน้าแห้งแค่แบบ โบกทีเดียวก็คืออยู่เลยอะเออแล้วต่อไปนะคะทุกคนคนที่มีปัญหาแบบเฮ้ยผิวหน้าเราบอบบางเหลือเกินเราควรเลือกมาร์กแบบไหนดี ก็ต้องเลือกมาร์กที่มีส่วนผสมของพวกคาโมไมล์ใบบัวบกสาหร่ายอะไรเงี้ยทุกคนที่แบบ มันอ่อนโยนกับผิวเราอะไรอย่างงี้ปลอบประโลมผิวเนาะต่อไปค่ะทุกคนปัญหาผิวที่มีแบบกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ เราควรใช้มาร์กแบบไหนดี เราควรเลือกมาร์กนะคะ ที่เน้นให้แบบผิวขาวใส เพราะว่าเพื่อลดฝ้ากระจุดด่างดำซึ่งมาร์กแบบเนี้ยต้องมีส่วนผสมของวิตามินซีใช่ไหมซึ่งวิตามินซีเนี่ยทำให้สภาพผิวหน้าเราหรือสีผิวเราเนี่ยดูแบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะแถมแบบลดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะผิวหน้าดูขาวใสขึ้นด้วยต่อไปค่ะทุกคนคนที่มีปัญหาผิวแบบเกี่ยวกับริ้วรอยอะไรเงี้ยทุกคนควรเลือกมาร์คที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนสารสกัดบริสุทธิ์จำพวกเปปไทด์อะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าสารสกัดพวกเนี้ยเขาสามารถแทรกซึมได้อย่างล้ำลึกนะคะที่ช่วยทำให้แบบลดริ้วรอยเราได้ด้วยนะคะแบบทำให้ริ้วรอยเราดูตื้นซึ่งทั้งหมดนี้ทำไมฟ้าถึงต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องของการมาร์กหน้านะคะจริงๆแล้วเราควรเลือกมาร์กหน้าสูตรที่เหมาะกับสภาพผิวของเรามากที่สุดเนาะอย่างเช่นฟ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวจะใช้แบบลดเลือนริ้วรอยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเราควรเลือกที่มันแบบเป็นปัญหาผิวของเรามากที่สุดแต่ว่าการมาร์กหน้าเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะเราควรแบบอาทิตย์หนึ่งน่ะต้องสองรอบอย่างต่ำๆเลยนะอย่างฟ้าเนี่ยก็ชอบมาร์กหน้าทุกคนชอบมาร์กแบบ
ขึ้นเนาะ
sleeping mask อะเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากอะเรามาร์กโบกไปแล้วคือหลับก็จบเลยตื่นมาก็แค่ล้างหน้าออกแค่นั้นอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองไปปรับใช้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติข้อมูลผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะการในขนาดนั้นนะคะก็พูดแบบเออเมาท์มอยทั่วไปแล้วกันเนาะให้สาระความรู้บ้างนิดหน่อยโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ